สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกท่านนะ สวัสดี FC นะครับ สวัสดีนะครับเรียกว่าคุณนาย สวัสดี เฒ่าแก่ <laughs> นะครับเฮียทั้งหลายนะครับผมเนาะเสียเรียกเสียนะครับ วันนี้ปังมากนะครับ วันนี้เลขมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขมงคลตาไข่ นะครับเลขธูปตาไข่เนาะนะครับก็แตก3ตัวนะครับก็มา2วันติดติด นะครับแล้วก็ตัวเด่นอะไรต่างๆนะครับ โอเคนะครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังในรายละเอียดและเนื้อหาสาระสำคัญคลิปนี้นะครับทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ นะครับช่องนี้ไม่มีการปักลิงก์ใดๆทั้งสิ้นนะครับช่องนี้ไม่มีไลน์กลุ่มไม่มีไลน์แอปใดๆเลยนะครับไม่มีไลน์แอป ไม่เอาง่ายๆไม่มีการส่งตัวเลขมงคลให้ทางไลน์โดยเด็ดขาด นะครับคำเตือนนะครับให้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับหรือนะครับเพื่อความ มงคลก็ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขเป็นเลขมงคลเป็นเลขนำโชคนะครับ ไม่ใช่เลขนำโชคของไทยเรานะครับเป็นเลขนำโชคของเพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านฝั่งไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่สำคัญนะครับการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์เนี่ยไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยเนาะนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับเป็นกำลังใจกันได้หลายช่องทางเช่นอยากจะเป็นสมาชิกก็คือเป็นกำลังใจกันในการทำคลิปต่อๆไปหรือนะครับ ส่งปุ่มหัวใจนะครับแทนคำขอบคุณที่เรียกว่า Super Thanks นั่นเองอยู่ด้านล่างนะครับรวมทั้ง Super Chat Super Sticker ได้ทั้งหมดเลยสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่ท่านนะครับหรือ อย่างน้อยๆนะครับรับชมรับฟังโฆษณาโดยไม่เลื่อนก็เป็นพระคุณแล้วนะครับนะต้องขอกราบขอบคุณเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของสลากกินแบ่งรัฐบาลของฮานอยนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายของฮานอยนะครับประจำวันที่ 21 นะครับ ก่อนที่จะไปวันที่ 21ก่อนประจำวันที่ 22 ก่อนที่จะไปวันที่ 22 เรามาดูวันที่ 21 นี่คือผล นะครับ สำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกนะครับผมก็ได้พิมพ์ลงไปให้แบบ ก็ถือว่าอาจจะเป็นอีกชุดหนึ่งนะครับแต่นะครับผมจะพิมพ์หลัง 4:30 นนะครับ 4 โมงเย็นนะ 16:30 น.นู่นนะของวันนั้นๆนะครับก็อยู่ในโพสต์ชุมชนนะครับเข้าไปดูในโพสต์ชุมชนแบบนี้นะครับสมาชิกตั้งแต่ระดับต้น นะครับวันนี้นะครับนี่มีโพสต์นี้ เห็นไหมครับสมาชิกแต่ระดับต้นนะครับเด่น2นะครับเดี๋ยวมาดูว่า2มากี่ตัว วันนี้ตัวเด่นไม่มานะครับ2 3 2 4 2 5ก็ไม่ต้องไปนับเพราะว่าไม่มี2นะครับ มาตัวรองคือเลข6ครับ6 3 6 4 6 5เต็มๆฮะ อันนี้คือสมาชิกนะครับ ยังไม่ได้ถึงเลขธูป นี่นะครับสมาชิก64ตรงๆเลยนะครับเสียดายเนาะ664ผมไม่ให้อยู่แล้วครับให้264ตัวนี้ นะครับวันนี้ก็ปังไปทีนี้มาดูตรงนี้ครับสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางนะครับตั้งแต่ระดับกลางเนี่ยผมจะโพสต์ในประมาณ11ชั่วโมงที่แล้วเห็นไหมครับของวันนั้นๆนะครับก่อนเที่ยงของวันนั้นๆนะครับจะมี2รูปก็รูปแผ่นนี้แหละครับนี่แผ่นนี้แหละผมก็จะถ่ายลงให้แล้วก็เป็นเลขธูปครับ ท่านอาจจะไม่สมาชิกแต่ระดับกลางเนี่ยอาจจะไม่สะดวก ในการก็ไปดูนะครับก็ผมก็ไหนๆก็ถ่ายให้แล้วนะครับก็คือตัวเลขพวกนี้ก็คือตัวเลขที่ผมอ่านนั่นแหละในคลิปเลขธูปนั่นแหละครับนะครับแต่มันก็จะสะดวกกว่าดูเป็นรูปนะครับวันนี้เด่น6ครับเลขธูปครับ6ครับนี่ครับ6เห็นไหมเห็นตัว 90% ไหมครับ664ครับตรงๆครับ3ตัวครับวันที่2เต็มๆครับ สุดยอดเลยครับ2ตัวแล้วครับมาไหม มาไหมครับ ก็64ตรงๆนะครับตัว 90% นี่ครับเรียบร้อย สำหรับเลขธูปเรา นะครับเมื่อวาน621หรือ921นะนี่ตรงนี้นะเมื่อวานนี้1192ก็เข้านะครับวันนี้ก็อีกแล้ว นะครับสำหรับเลขธูปไปกองกันทั้งเลขธูปและเลขสมาชิกครับไปกองกันอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับเลขธูปก็3ตัว2วันติดแล้วนะครับต้องสาธุนะครับเลขธูปตาไข่ นะครับคิดดีทำดีมีสัจจะเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเองนะครับผมไม่ได้บอกว่า เลขธูปจะมาทุกวันไม่ใช่นะครับวันที่ไม่มาก็มีวันมาน้อยวันมาเยอะนะครับ อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาเห็นไม่เหมือนกันนะครับผมบอกได้เลยนะเห็นตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับตัวเลขที่ผมแปลเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะเห็นเป็นแบบนั้นและผมก็พูดแบบนั้น นะครับ <coughs> ทีนี้นะครับเรามาดูกันในใบนี้ครับ 99% ครับ โอ้โหยับอีกครับตัวนี้ก็เอเล่เลยครับ เอเล่ยังไงครับนี่ครับ ดูครับ 55 551 95ครับ ในนี้ไม่มีเลยครับเพราะไม่มีเลข5เลย มาดู6โมงครับ6 6 4 3 3 6 4ตรงๆเลยครับ6 4ตรงๆเลยครับ ในนี้ไม่มีนะครับไม่มีเลข2ผมเสียดายมากผมคิดว่า2มาจังๆเลยนะทุกคน นะครับรูปสุดท้ายครับรอบสุดท้ายนะ6 3 1 1 4นี่ไม่มา ไม่มา ถือว่าตัวเด่นเนี่ยมาน้อยแต่มานะ นี่นะครับ ตั้งแต่ขึ้นเล่มนี้มานะครับมีตัวที่ประกบคู่ไม่มามีวันเดียวก็คือวันที่17นอกนั้นครับกระจุยกระจายเลยครับ มาทีนี้เรามาดูกันวันที่22นะครับ ดูกันมาดูกัน สี่ สี่ เลขสี่เลขสี่พรุ่งนี้เป็นเหมือน40 7 6ตัวเด่นมาครับจะมากี่ตัวแค่นั้นผมคิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า3ตัว แค่คิดนะครับแค่คิดนะ ดูเลข4กันนะครับ 72ลูกรัก65 60 64ใช้วิจารณญาณด้วยนะครับเป็นเลขมงคลที่ไม่มีสูตรนะครับไม่มีสูตรนะ อาจจะไม่เหมือนที่อื่นหรอกครับ นะครับ เลขธูปก็ส่วนเลขธูปนะครับเพราะว่าเลขธูปผมจะแชร์มาให้ของวันต่อมานะครับ ก่อนเที่ยงนะครับก่อนเที่ยงผมจะจุดขอนะ คิดดีนะครับทำดี มีสัจจะเป็นสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเอง นะครับ ดูนะสี่จะมาไหม <coughs> มีเลข4นะครับเลข0 7 6เลข5 99% อีกครับ จะมาไหมก็รอดูนะครับใครชอบแบบไหนนะครับตัวเลขเนี่ยมันก็ไม่เข้าใครออกใครนะครับผมให้ดูเพื่อความบันเทิงกันนะที่สำคัญนะครับผมไม่มี LINE แอดไม่มี LINE กลุ่มนะครับผมเนาะก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้เป็นกำลังใจกันได้หลายช่องทางเป็นสมาชิกนะครับหรือว่าส่ง Super Thanks นะหรือปุ่มขอบคุณนั่นแหละนะครับก็ได้นะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ